ที่สภาวะร่างกายของช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยมีแรงเหนื่อยเพราะเราเสียเลือดก็เยอะฮอร์โมนก็ไม่มีมันไม่แปลกเลยช่วงที่ผู้หญิงประจำเดือนมาจะรู้สึกว่าแบบฉันแบบเหนื่อยฉันไม่ค่อยอยากทำอะไรฉันไม่มีแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่ควรจะทานเนาะก็จะเป็นอาหารที่แบบบำรุงเลือดบำรุงเข้าไปค่ะช่วงนี้กินตับ
อา เออ ทานเหล็ก
ผักใบเขียวถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่มีธาตุเหล็กทานเข้าไปทานธาตุเหล็กแล้วก็อย่าลืมทานเลยวิตามินซีอ่ะเพิ่มผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเข้าไปด้วยเพราะว่าจะได้ธาตุเหล็กจะได้ดูดซึมกิน
ไปด้วยกันนะคะ
เราก็จะรู้สึกว่าถ้ายิ่งคนที่ประจำเดือนมาเยอะจะได้ไม่เพลียหนักมากช่วงที่ประจำเดือนมาถ้าใครที่แบบไม่ได้ strict มากเรื่องการเป็นวีแกนคือแนะนำว่าทานเนื้อสัตว์เถอะจะได้สร้างเลือดได้ง่ายขึ้นอาหารอีกประเภทที่ควรทานก็จะเป็นพวกต้านการอักเสบเพราะฉะนั้นการกินอาหารที่ต้านการอักเสบเช่นพวกโอเมก้าสาม
อืม
ปลาเมล็ดแฟลกเมล็ดเชียอะไรที่มีโอเมก้าสามสูงๆก็แนะนำว่าช่วงเนี้ยให้ทานมากขึ้นถ้าใครที่มีอาการปวดท้องเยอะๆอาจจะลองดูพวกแมกนีเซียมเพิ่มเติมอาหารอะไรบ้างที่ชอบที่มีแมกนีเซียมเยอะๆอืม
อา ค่ะ ค่ะ ส่วนตัวพวกธัญพืชว่าแมกนีเซียมสูงจริงๆถ้าในบ้านเราอะด้วยเราไม่รู้ research ในไทยเป็นยังไงนะแต่ว่าในทางที่ตีพิมพ์มาเยอะอะคือคนขาดแมกนีเซียมกันเยอะถ้าเป็นไปได้ก็เสริมจากวิตามินเอาก็ได้ส่วนตัวคิดว่าอาจจะ
อืม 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 อืมอืม
cover ได้เต็มที่ดีมากกว่า
ค่ะ ค่ะ